ย่านเลยวะ
นี่คือนางไหของเลี้ยงอีหลาน ผู้สวยสดงดงามปานการประกวดมาแล้วทั่วภาคอีสาน นางไหจากราชภัฏอุดรธานีโซลีลา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้นไปจัน
เฮ้ย นางไหข่อยเป็นหยังล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วให้ในตายแล้ว
อีลา อีลา
โอ้ย
โอ้ย
เสียเซน
โอ้ยนะ นางไหข่อยเสียสินเดี๋ยวอินทองมันเกิดกดอินทองกัน
โอ้ย มันจะได้การบ่ล่ะ โอ้ย
ตกเวทีจนเสียเซน
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยบ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ตายแล้วเสียราชภัฏอุดรก่อนลุกขึ้นอีหลาเมื่อวานเรียกกันในน้ำซื้อ
แนะนำ
เมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำเมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำไม่แต่หำดำดำหำน้อยหำใหญ่
กูว่าให้มึงร้องเพลงกูให้มึงในน้ำซื้อ
บ่ให้มาแก้ความฝันให้มาเล่นไห ไปเอาไหมาใส่ เอาอีนี่เมีย
เร็วอีหลา
เอ้า
เร็วหลาเร็ว
ว่า
โอ้ยนั่งให้คนเสียสิทธิ์แล้ววันนี้
มันจะได้เล่นบ่ละมือเนี่ย
เอาไปบ่ได้ดอกค่ะ
เป็นยังล่ะ
มันหนักไหค่ะ
โอ้นักหาย
นักไห
แม่เจ้าไปเอาเร็ว
มันมาสัวซ้ำหน้ามาก่อนมันแท้บัตรเอามามันคือไอเอามาได้เดียวเนี่ยภาษาไหซ้ำนี่เฮ้ยเอา กูก็ได้เอา กูเสียเซนแล้ว
บ่ได้เล่นดอกมื้อนี้
จะได้เด็ดมาแล้ว
โอ้ยกูสมาศูนย์ให้คณะนี่เทนอบานนี่ว่าสิมาทวงเวลาเสียงอีสานได้นี่
โอ้ย
ภาษาไหซ้ำนี่ว่าสิหนักอีหยังเย็นแต่เฮายังยกขึ้นเลย
เอา
เป้าเล่นเป้าหนี้หันเปียง
วิ มันเป็นตะเงืดแท้
เงืดหยัง
ผู้อื่นยกบ่ได้ไม่ไงนกยกมาได้แหม
จะยกได้เลยเนาะแม่นกแล้วก็เป็นเจ้าของไหเนาะ
มันหยังเกาะ
ไหนวนี่ไหแม่นก
ไหน้อยนี่เป็นไหแม่ไงนก
เออ
ไหหยัง
ไหงี้
ไหงี้ ไหงี้เดี๋ยว
แล้ว แล้วต้องตาสูนมาแล้วเดี๋ยวมันดีใจหุ่มๆไปแล้ว
โอ้
พ่อใหญ่สลี ไหงี้นี่มีประโยชน์ตัว
ไหงี้นี่มีประโยชน์หยัง
เออเอาไปใส่หัวจิ๊บจี้
อ๋อว่าจะขังหอยจิบจี้
เจ้าอยากว่าหอยจิ๊บจี้เจ้าอยากบ่
บ่อยากดอกบ่เคยกินบ่กินดอกบ่อยากดอก
บักซาลี่มันมากินดอกหอยจิบจี้มันปวดหัว
เอาถ้าบ่กินหอยจิ๊บจี้กินหอยยังใส่
มันกินแต่หอยอีตี
หยุด มันหยังหอยอีตี
เอา
ตาย
อย่าสออย่าสอ
โอ้ โอ้ย
ไม่สอเขาเห็นหยัง
โอ้ยกระบอกตัวติบตัวแดดเนาะเอ้าหน่วยนี่คือบ่มีน่ะ
นี่ผู้ใดเอาไปใส่สัน
มันบ่ครบมันเล่นบ่ได้
แม่นก ขอความร่วมมือหน่อยบ่
หยัง
มีไหอีกตรงไหนวะ
โอ้ยอย่าใส่อารมณ์คักไรเถอะเว้ย
โอ้คนเฮามันอยาก
เอ้ยคนผู้เดียวมันมีไหเดียว
เออขออีกได้บ่ขออีกได้บ่
โอ้ยสิไปหาไหใส่ไหนอกบ้านนี่
เฮ็ดจะได้การแสดงได้ขาดตอน
บ่ขาดตอน
ให้ไหนสั่น
ร้องเพลงถ่าให้น้อยนี่ก็ได้
โอ้ลองเพลงถ่า
เมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำเมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำไม่จะหำ
โอ้
อีจืด
ดำ
ย มึงลองได้เพลงเดียวนี่ติ
หลายเพลงอยู่
ถ้าลองได้เพลงเดียวอย่าลอง
มาแล้ว
คุณนั่งไหมาเรา จะเป็นคือกันกับยาเนาะบทบาทเนาะ
ปาด เห็นบ่ล่ะแต่ว่าคนผู้หนึ่งมีไหเดียวยังวะนี่เราไปเอาไหหลานเรามา
มันใจ
เออ
ไหหยัง
ไหน้อย
น้อย
ไหนาย ไหผู้ใด
ไหน้องแพน
ไหน้องแพน แม่นล่ะอีหลา คนผู้น้อยก็ไหน้อย คนผู้ใหญ่จังไหใหญ่
แม่นล่ะไอ้สภาพไหแต่ละไหมันบ่คือกันเด้อ
เป็นจังได
ไหน้องแพนนี่ไหน้อยสภาพมันยังแน่นเปียเลย
โอ้ยังน่ารักอยู่
มันนี่เริ่มแตกต่างมาเรื่อยๆดิเริ่มแตกต่างแล้วเริ่มแตกต่างแล้วบ่ฮอดบ่มีว่าไอ้เพิ่นบ่ได้หรอก
โอ้
โอ๊ย ให้งี้คือปากเละแต่ว่า
ว่าเละจังไดเนาะอันใหญ่ๆไผก็อยากโจกเนาะ
มันมีประโยชน์นอกจากขังหอยใส่งานมันดู
จ้า
ไหหยังก็
ไหงี้
หน่วยนี่ไหงี้
จ้า
หน่วยนี่ไหหยังก็
ไหขึ้นรถฟรี
เอาโชว์โชว์
เมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำเมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำไม่จะหำดำดำหำหน่อยหำใหญ่
โอ้ อีปอบมึงเอ้ย
มึงร้องเฮ็ดหยัง
มันได้จังหวะ
ต่อไปนี้มึงหนีออกจากเรื่องอีหลาน
ว่าให้อยู่บอก
มา
ไล่ออกละติ
หนีไปเลย
หวัดดีค่ะ
โอ้อะไรยังไง
อย่าเฝ้าด่ากัน
ไม่หยังบาดเนี่ย
โอ้ย
เขาไล่มึงออกแล้วมึงขึ้นมาหยัง
แต่ว่าสิลงไปนั่นล่ะเจ้าหน้าที่มันให้ประกาศมา แต่ว่าลูกผู้ใดมานั่งอยู่ในคุเนี่ย
ฮะ ปาดคนหลายๆดีน่ะ
โอ้
คนหลายๆจะได้ถิ่มลูกถิ่มเต้า
เอาโมมาเด็กน้อยฟักไข่ดิ
จักแล้ว
ไม่หยังสันเนี่ย
แต่ว่านี่มีซื้อพ่อซื้อแม่อยู่ในถุงเสียนี่
โอ้ซุมือนี่เขาเจ้าฉลาดย่ำไปเที่ยวการเที่ยวงานสิเขียนซื้อพ่อแม่เขียนซื้อลูกใส่กระเป๋าถุงเสียมานำ
แมนแมน
ผู้ลางคนเขียนว่าเบอร์โทรผู้ตัว
นั่นแล้วฟังเบิ่งเด้อห้ามแม่ลูกเจ้าของมาเอาเด้อเนี่ย
ลูกหลานไหววะที่
เออประกาศบังกันนะจื้น
เมื่อคืนละคนละวันละเห็นหำเมื่อคืนละคนละวันละเห็นหำไม่ได้หำ
ว่ามึงสิมาประกาศมึงไปหยังก็มาตัวร้องเพลง ฮะ
มันลูกผู้ใดเหรอก็ปล่อยตัวสิตัวแดนเนี่ย
เอา
เอามาหยังน้อหมอนั่น
ไม่เอา
มาหยังแพ้
เอาออกมายังเนี่ย
ไอ้จื้นออกมา
ลูกขอย
โอ้ย แม่นเบิดบ่เยอะเนี่ย โอ้ย
เอาไปอีพ่อลูกเหรอ
โอ้ย
นี่ล่ะพี่น้องเขาเรียกว่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์